ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่คลองดำเนินสะดวกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับเอาเหยื่อมา test นะครับ จะเป็นเหยื่อที่ผมสั่งจาก ใน Shopee นะครับ เป็นเหยื่อจากจีนนะครับนี่ครับ เป็นเหยื่อแนวผิวน้ำนะ ผมจะมาลอง test กับกระสูบดูนะครับ ว่ามันจะกัดหรือเปล่านะครับนะครับ เหยื่อก็สีชมพูใสนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ก็เห็นมันราคาถูกดีครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ผลดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ ออกมาช่วงสายๆแล้วครับ เดี๋ยวมาลอง test เหยื่อตัวนี้ดูครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับไป อ๋อ action เป็นแบบเลื้อยนะครับ ตอนแรกผมเคาะเคาะนึกว่ามันจะแบบ เออ action ธรรมดา มันเป็นเลื้อยผิวน้ำครับ ตัวนี้ครับ เลื้อยสวยด้วยนะ น่าใช้ครับ ใช้ได้เลย นี่ครับ โดนเลยครับ โอ้ ใช้ได้ครับ เหยื่อราคาถูกครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ เพนซิลราคาถูกนะครับ ตัวไม่ถึงสี่สิบบาทมั้งตัวนี้ ผมซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนใส่ตัวเบ็ดของดีคอยนะครับ ให้มันคมขึ้นครับ จังหวะฉวยของปลาฉวยปุ๊บมันจะได้ติดเลยครับ นี่ครับ ใช้ได้เลย ไซส์ก็ถือว่า เป็นไซส์แว้นนะครับ พอได้ตกได้ตีครับ ไซส์แบบนี้ครับ นี่ครับ พอได้สู้ พอได้ตกได้ตีครับ ไซส์นี้ตีสนุกครับ กัดดุครับ ยิ่งถ้าแบบเจอไซส์นี้แบบรวมฝูงนี้นะ โอ้โห สักเจ็ดแปดตัวนี้ยิ่งลุมกัดเลยครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับ จะได้ปล่อยปลาไป ผมเปลี่ยนเป็นดีคอยตัวเล็บเหยี่ยวนะครับนี่ครับ คมมากครับโอเค เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับไป เดี๋ยวลองตีเข้าไปที่จุดเดิมดูครับ เผื่อฝูงยังมีอยู่ครับ จะได้ไม่เสียของ ลองดูครับข้างกำแพงนี่แหละครับ โอ้เลื้อยสวยด้วย นี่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  นี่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  กัดไม่โดนกัดไม่โดนเห็นไหม ฝูงยังมีอยู่ครับ ต้องค่อยๆเคาะก่อนครับ ยังมีฝูงมีตัวอยู่ครับนี่ครับนี่ครับ ยังมีฝูงมีตัวอยู่ครับ แต่มันจะโดนอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> ต้องค่อยๆไล่เอาครับ ตุ้ม แล้ววันนี้ลมนิ่งด้วยโห เคาะพวกเหยื่อผิวน้ำนี่แบบคือดีมากอะครับ เจอวันไหนลมนิ่งๆน้ำนิ่งๆแบบเรือไม่ค่อยวิ่งนะ เคาะเหยื่อผิวน้ำมันมากครับนี่ครับมีไล่นะ แต่มันยังไม่โดน ไซส์ประมาณเดียวกันเลย มีโฉบมีฉวยครับแต่ยังไม่โดนครับ ไม่รู้หายไปไหนแล้วครับไปย้ายที่ดีกว่า พวกใต้พุ่มไม้นะครับ พวกใต้ร่มเงาไม้แบบนี้มันก็อยู่นะครับปลากระสูบครับ ถ้าเป็นที่ร่มๆนี่มันจะอยู่แบบ ลอยผิวน้ำเลยครับ แต่ถ้าเป็นแบบที่มันเป็นแดดมันจะอยู่ลึกหน่อยครับ โอเคไม่มีโอเคย้ายครับ อ๋อ นี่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  กัดแล้วกัดแล้ว กัดลูกกุ้งครับ มีตัวอยู่ปากคลอง เอ้า หายไปเลย กินใต้น้ำเปล่าวะ แหมตั้งใจเอาผิวน้ำมาเทส นี่ครับ โดนแล้ว โดนแล้ว ไซส์สวยด้วย นี่ครับ ไซส์สวยด้วย โอ้โห นี่ครับ มีตัวนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆเคาะก่อนครับ ไซส์สวยเลยครับ โอ้ ไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้ ใช้ได้ โอ้โห อมเต็มปากเลยครับ อมแบบ อมเต็มคำเลยครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอ้ อมเต็มปากเลยครับ เนี่ยครับ เข้าไปข้างในเลย สุดยอดเลยครับเหยื่อนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อน ไซส์สวยพอใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ อมเต็มปากเลยครับ กระสูบนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ นี่ครับ เหยื่อเพนซิลงานจีนนะครับ ราคาหลักสิบนะครับ แต่ว่าคุณภาพดีมากเลยครับ นี่ ดูดเข้าไปข้างในเลย ใช้ได้เลยครับ งานกระสูบนะครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับไปเดี๋ยวตีกันต่อครับ นะครับ ก็เหยื่อตัวนี้คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่คนดูจะพิจารณานะครับผมเองก็ ซื้อมาลองเทสตกดูเฉยๆนะครับก็ถือว่าได้ผลดีครับโอเค ไปเดี๋ยวปลดปลาเดี๋ยวตีกันต่อครับ สภาพหน้ามีจัด ตุ้ม มาเส้นนี้เรือผ่านเยอะครับ น้ำไม่นิ่งเลย สวะเยอะด้วย ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงสายๆแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเหยื่องานจีนตัวนี้นะครับน่าใช้นะครับราคาถูกด้วยนะครับ action ดีมากเลยครับแนะนำเลยครับสำหรับ นักตกปลาท่านไหนนะครับนานานักตกปลาท่านไหนที่อยากได้เหยื่อ งานกระสูบที่เป็นเหยื่องานผิวน้ำนะครับราคาประหยัดนะครับ action ดีๆนะครับนี่เลยครับแนะนำตัวนี้เลยครับ action ดีน้ำหนักดีนะครับตีไกลด้วย ราคาประหยัดด้วยครับ ถือว่าน่าใช้เลยครับสำหรับเหยื่อผิวน้ำงาน pencil ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราต้องปิดกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอ่า channel ตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับทำไปเรื่อยตกปลานะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ